อ๋อเป็นกุ๊ก
อืมเพลงอะไรดี
แต่เป็นกุ๊กนี่ก็ my bro เหมือนกัน
เออ Your Bro เหมือน กัน
my idol เลยชอบ มาก
Yeah, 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 yeah เอาเพลงไหนดีอ่ะ
ๆอ่ะนี่แหละ Standing Next to You นะแต่ร้องไม่ได้ในเพลงเดียวเฮ้ยหรือว่า
อันนี้นะ มา
Seven เพราะว่าเขา ไปแล้ว
เออมา
ลากหัวเด้อ
Seven
เออมาไล่วันกันนะครับ
เออ
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week. Every hour, every minute, every second. You know, night after night, I'll be fucking you right. นี่แหละ
เออ
จะละลายไปกับโต๊ะอยู่แล้วนั่นแหละ จังหวะต่อไปตั้งกล้องเลยโอ๊ต
อยู่แล้ว
ทำไมคนจะ
ต่อไปโอ๊ตอยู่แล้ว
เราเต้นด้วย
วายเตรียมตัวสาววายเตรียมตัว
อย่าเลยครับ
ไม่นะโอเค
อย่าตุน
งั้นคนต่อไปพี่ขอเป็น ยูบอยทีเจได้ไหม
โอ้ย
Your boy TJ
เพลงอะไรดี
ไม่ใช่เพลงเขาไม่ใช่เพลงเขา
เออเอาเพลงของพี่เต๋า เพลงอะไรดี
งั้นผมชอบเพลง
อืม
กอดได้กอดหน่อยได้ไหม
ก่อนได้ไหม เออ
กอดได้ไหม กอดได้ไหม ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
ครับ เสียงจังเลยโอเค กอดกันหน่อยได้ไหม ให้วันเวลาเก่าๆ
โหแล้วไป
ให้วันที่เคยมีเราก่อนที่เธอจะเป็นของใคร Hold me one last time กอดกันหน่อยได้ไหม ที่เขาไม่ว่าอะไร ขอให้เขาแค่ เธอ baby ก่อนที่จะเสียเธอไปจริงๆ
เก่งมาก
หมดแล้ว
คือพี่รู้สึกว่าถ้ามี
ไปแล้วไงตะกี้ ไปแล้วไงตะกี้
จริงๆอะมีอีกหลายคนเลยแต่ว่า
ได้ครับ
สุดท้ายละ
เสียงไม่มีแล้ว
อ่ะสุดท้าย สาววายอยู่อย่างมีความหวังสุดท้ายแล้ว
เออ ร้องไงนะง้อไม่อ๋อ ไม่เอาแล้วนะบอกเธออยากเจอแต่นิ้วก้อยเธอ เก็บนั้นเก็บไว้ง่ายๆแต่ฉันไม่รักฉันจะไม่งอไม่งอนถ้าถึงนั้นฉันจะไม่งอ ยอม Alright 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 ที่ยังไม่แพ้ก็ยังไม่ท้อ ไม่เดินแต่เธองอจะรู้ เธอรักแค่เธอ ถ้าเธองอนฉันก็จะงอต่อไป One, two, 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 two.
เอาแล้ว
เขาก็เรียกว่าขนาดนี้เลยนะ
<laughs> ผมชอบนะคือเขาอะร้องท่อนเนี้ยตั้งแต่ก่อนที่เขาจะปล่อยเพลงแล้ว
อ่า
คือเขา ไม่คือเขาอะคือผมไม่ได้ฟังเพลงเขามานานแล้วที่เขาร้องเพื่อนฟังเนื้อเพลงนะ
แกเดียว
อืม
ไม่เอาแล้วนิ้วโป้ง นิ้วก้อย
ติดหู
ผมงงเลยนะ ฮะ ยังไงนะ
เขาร้องแต่ท่อนนี้ให้เราฟัง
<laughs> ผมก็งงอ่ะคือจะหมายความว่าไงนะไม่เอาแล้วโป้งเอาแต่ก้อย
แล้วเราคอมเมนต์กลับไปไหมว่ายังไงว่าเรางงหรือว่า
ผมก็งงว่าเออผมก็ถามเขาไปว่าเออเป็นเนื้อนี้จริงๆเหรออะไรเงี้ย เขาก็ เอาแล้วนิ้วโป้ง
น่ารักน่ารักมากนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวได้เจอกับโฟร์ทด้วยแต่ว่าวันนี้เราอยู่กับ
ครับผม
Gemini พร้อมกับเพลงใหม่เหนื่อยหน่อยนะนะคะซึ่งพี่คิดว่านี่คือ
ครับ